สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอ SK 200 นะครับ Mark 3 นะครับ อันนี้เอาแบตมาทำไมนี่
เอาเบ็ดมาใส่มาพ่วงไฟมันไม่พอ
ไฟไม่พอ แล้วตอนนี้สตาร์ทได้ยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรมาเมื่อช่วงไอ้เมื่อไรมันฝนมันตก
โอ้ฝนตกเขายังไม่ได้ทำอะไร
รถก็ติดดีๆนี่เอง
รถติดดีๆเนาะ
ไม่ได้เสียหาย
ไม่ได้เสียหายนะครับท่านผู้ชม
อยากให้ฟังเสียงเลย
<laughs> แต่ราคานี้มาลองเอาเองเลยก็ได้
มาดูเอา
ราคานี้มาลองเอาเองเลย
ลองเอา
มาต่อรองเอาเองเลย ราคานี้ เดี๋ยวจะบอกราคานะครับท่านผู้ชม 45 นะครับ ต่อรองนะครับ 450,000 นะครับ ราคานี้ก็มาต่อรองเอานะครับ Mark 3 นะครับ SK 200 โอ้สเตอร์ sprocket ก็ยังอยู่โอเคครับ โอ้บูทก็เต็ม บูทเต็มใบเต็ม บูทเต็มใบเต็มนะครับ
Control สั้น
ครับ control สั้นนะครับ ไม่ธรรมดา 450,000 ต่อรองนะครับ ราคาสมกับตัวรถนะครับ เอวไม่มีหลวมใช่ไหม ไม่ได้ลองนะครับ แต่แกบอกเอวไม่มีหลวมนะครับ ดูช่วงล่างครับ บูทก็ยังอยู่ดีนะครับ นี่ครับยังอยู่ดีนะ คันนี้ไม่ได้ลองครับมาลองเอง โอ้ ปั๊มใหม่นะครับท่านผู้ชม K3V นะครับ ปั๊มใหม่ โอ้โห ลองเองเลยนะครับ ท่านผู้ชม ปั๊มใหม่ K3V โอ้ นี่พ่วงแบตนะครับ มาดูด้านบนนะครับ มอเตอร์สวิง แห้งครับแห้ง ด้านล่างนี่คือน้ำฝนนะครับ จอดตากฝนนะครับ โอ้ลูกใหญ่เลยครับ มอเตอร์สวิง อ้าวเครื่องมิตซูบิชินะครับ โอ้โหเครื่องมิตซูบิชิ6สูบนะครับตัวนี้ เครื่อง6สูบ SK 200นะครับ Mark 3นะครับ นี่ มีคอมแล้วมีแอร์หรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีแอร์ด้วยนะครับเนี่ย เป็นเครื่อง Mitsubishi นะครับ รหัสเครื่องอะไรนะครับนี่ รหัสเครื่อง 6D31 นะครับตัวนี้ เทอร์โบนะครับ มีโบด้วย โล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ ท่านใดที่จะเอารถไว้ แบบ ไม่ต้อง วิ่งไปวิ่งมาครับ ไม่ต้องล่องไปล่องมาก็เอาไว้แบบผสมปูนหรือเอาไว้ตัก หินตักทรายนะครับ ผมว่าคันนี้ดีกว่าครับ ไม่ต้องเน้นคันใหม่ครับ เพราะงานมันเบานะครับ หินทรายนี่มันไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ มันไม่ต้องเปิดหน้าดินหน้าหินนะครับ โอ้โห สาย เดี๋ยวดูสายก่อน โอ้นี่ <laughs> สายลอกหมดแล้ว ขึ้นไปอยู่ข้างบนนี่พี่น้อง ขึ้นไปอยู่ข้างบน นี่ปุงกีก็มีปะมีดามนะครับ ตามสภาพนะขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพนะครับท่านผู้ชม ขายตามสภาพนะครับ มีรอยร้าวไหม รอยร้าว เดี๋ยวดูก่อน น่าจะไม่มีรอยร้าวนะครับ น่าจะไม่มีรอยร้าวนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนครับ น่าจะไม่มีร้าวนะครับ น่าจะนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่คันเร่งครับ
เลย
อ้าว เบาะหาย โอ้รถซิ่งนี่
เบาะอยู่นู่น
รถซิ่งครับท่านผู้ชม
เบาะอยู่นู่น
โอ้นี่พี่บล็อกบอกว่าเบาะอยู่นี่ครับ ฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางเรานะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เบอร์โทรก็ 0930895800 นะครับ วีระดั้มแต่งนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ